สวัสดีที่ทุ่งนานะครับวันนี้ นี่หลังจากฤดูเก็บเกี่ยวนะครับ ก็จะขนข้าวไปขาย นี่เอาฟางให้วัว ฟางที่รถเกี่ยว
แบกเฟื่องเลย
เฟื่องดิบเลย
เฟื่องสดๆเลย
เอาไปให้วัวนะครับนี่ นะพ่อหมีนะครับ บ้านเราจะขอกันนะครับไม่ได้ซื้อได้ขายนะครับเวลาใครเกี่ยวเสร็จก่อน
เออ
ก็ขอกันเอาไปให้วัวก่อน เห็น
ขอกัน
ขอกันดีเนาะบ้านเฮาเนาะ
เออ
ไม่ได้ซื้อได้หานะครับใครเกี่ยวก่อนก็มาขอ
ดูดแล้วจะเกี่ยวแล้ว
ดู ดแล้วก็จะ มีที่ผูกวัวผูกควายแล้วก็จะไม่ได้มาหาแบบนี้แล้วนะครับ ก็จะเอาไว้ขึ้นห้านไว้เนอกมันนี้อัดก็จะอัดเป็นสี่เหลี่ยม
มันต้องดูแล้วบ่ของเราเนี่ยของใหญ่นะ
มืออื่น
มือนบ่นั่น
ครับ
ใส่ทางใครดอก
นี่นะครับเป็นฟางข้าวที่เกี่ยวมาสดๆร้อนๆเลยนะครับเมื่อเกี่ยวเมื่อกี้นี่ก็เวลา5 โมงกว่า ฝั่งนู้นก็ เอาข้าวไปขายกันอยู่พ่อละบ่นี่
พอแล้ว
พ่อละ จะเข็นกลับบ้านเนาะเข็นเอาเนาะ
รถเครื่องเล็กแกเลย
โอ้พวงเลยบ่โอ้ ท่านสมัยคือกันได้นี่หัวธรรมดาเลยนี่ <laughs> เป็นวิถีตอนเย็นๆนะครับมาให้
พวกเลย
ชมกันนะครับสำหรับผู้ที่อยู่
นี่ละเฟื
กรุงเทพ่
องสดๆมันสีหอมมันสีกินดี
หรือว่า
เฟื่องเขา15อันนี้
ไม่ค่อยได้เห็นพื้นที่แบบนี้ก็เก็บบรรยากาศตอนเย็นๆมาฝากนะครับแล้วก็วิถี ชาวไร่ชาวนา นู่นทางนู้นก็เอาข้าวไปขาย
เกี่ยวกันด้วย
แล้วนี่เพื่อนย้ามาถอยมาอยู่บ่นี่
ถอยมาเดี๋ยวมาเอาตัวนี้เอาไปตากขึ้นเหล้าแล้วตัวนี้เอาไปขายแล้ว
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวนะครับ
เขา15
โอ้ข้าว15บ่
เขา15
อันนี้ข้าว15นะครับ
นี่ตัวนี้เขาลอยนี่ยะ นี่ เขาแต่ก่อนนี่เขาสันปะตองเขาเหนียวเลย
นี่บ่สันปะตองบ่นี่โอ้ข้าวโบราณตัวนี้
เออสันปะตอง ฮะ
สันปะตองนี่ดังในแถวเชียงใหม่
เออนี่ที
นี่บ่
เออนี่ทีนี่
โอ้ผมขาย
มาท่านนี่เกี่ยวมาถือเกี่ยวพร้อมกับเขานี่
ของไผ่นี่
เขาพอเบี้ยขึ้นเจ้านี้ที่มันใส่
โอ้ยหนุ่มในซอสันปะตองเขาโบราณเลยนี่
เออ ประมาณไร่หนึ่งแล้วนี่
โอ้ดีดีดีเพิ่นขายบูนี่ขอซื้อจากกับเพิ่นไป ไว้ในแต่กระสอบที่ไว้จะกินนะ
ว่าแต่แม่นอยู่นี่มึงจะเม็ดมันนี่
เนาะเพราะว่าสันปะตองนี่เรามาดูข้าวสันปะตองกันข้าวเหนียวนะครับ
เออ
นี่ยอดฮิตเลยนี่
อืมแม่น
ส่วนมากสิมีแต่แถวเชียงรายเชียงใหม่ได้เพิ่นปลูก
แม่น แถวบ้านเฮามันบ่ค่อยใส่กัน
โอ้สันปะตองนี่แผ่นพันธุ์ดีเด้
ฟันดีแล้ว มันอันนี้มึงที่ละห่วงมึงที่ละตัวละเต็ม
เออห่วงงามจนว่านี่โอ้มาขอสื่อในเพิ่นแล้วบัดนี้เพิ่นเกี่ยว
เออนั่นนั่น
โอ้งามงามงามโอ้ได้เห็นข้าวเหนียวสันปะตองไปด้วยนะครับนี่ครับ คือมันคือถอกสาแต่มันฟอร์มเขาใหม่บ่
งามซ้ำเด้ ว่ามันถอกสิเองมันก็ถอกซาพร้อมเขานี่แหละนี่
ว่า
เพราะมันสิได้เกี่ยวกันนี่แต่ว่า พอใส่อยู่ห่วงงาม
เนาะงามอยู่
ห่วงใหญ่ห่วงงาม
โอ้เดี๋ยวขอพันธุ์จากเพิ่นไปก็ได้นี่เนาะ
เออ
ใครแม่นเด็ก
มาแลกเปลี่ยนเอา ก็ได้เอา
บ้านเราพึ่งพานะครับแลกเปลี่ยนพันธุ์ก็ได้
เออ
ใครยืมเขาปลูกก็เอามาคืนได้ไม่ต้องซื้อต้องขาย แลกเปลี่ยนกันเอา
แลกเปลี่ยนกันเอาสอบต่อสอบสั่งกิโลใส่กันเลย
โอ้ดี ดีดีดี นี่ก็จะกลับบ้านแล้วนะครับพามาชมทุ่งนา
มันบ่ได้ใส่แต่มันถ้าไปซื้อออกก็แพงแล้ว
ครับ
ตัวนี้แลกเปลี่ยนกันบ่ได้นี่เนาะ
พันธุ์มันดีทำบ่ป้นสำหรับเบิงส่ง
บ่
บ่ค่อยป้นมันไหน พนักงานยกข้าวปีนี้นะครับ
อืม
คนขยันนะครับที่ยกข้าวนี่รถถอยมาแล้วจะเอาข้าวไปลงสี ขยันขยัน เอาสี่สอบนี่นะครับ อ๋อ พนักงาน2 คนพรุ่งนี้เจอกันที่นาผมนะครับ
เอาไว้มองให้นี่เจิดพอดีละ
เนี่ยต้นนี้คนไปไหวบ่หรือว่าเอาไปขายหรอบ่
บ่อันนี้เอาอันนี้ไว้
เอาไปไหวเอาไปเก็บไว้ตากนะครับ
เออตากกิน
กินขายก็ขายไปแล้วนะครับ1 เที่ยว ก็มีทีมงานของ
เก็บยุ่ง
พี่ยืนนี่แหละได้พึ่งพาอาศัย ช่วยพี่ช่วยน้องในหมู่บ้านนี้นะครับ ขนข้าวขนน้ำ เวลาไปลงสีใหญ่ๆ ราคาก็มาตรฐานทั่วไปนะครับ โดบดีๆได้บัดนี้ปีนี้เต็มที่ได้งาน <laughs> เรียกเสร็จเรียบร้อยโอ้หลายสอบอยู่ตัวนี้ว่าแต่ <laughs>
ว่ามีแนวเสียเว้ยไปชื่อพี่บาด้วยนั่นแว่เฮือนแว่เฮือนเด้อคนว่า
ไปล่ะ
บาบาท
ถึงสื่อเขากัน
เขาให้เพิ่น8 บาท 80จมผู้หัว โอ้ย
เขา
ไม่ยันดอกมันตื่นอยู่จริงๆ
ยกไปเรื่อยๆมันก็แขนจะอ่อนไปเรื่อยนะครับนี่
ตรงไม่ต้องความเร็วก่อน
รถนี้ก็ขนได้แบบจักตันเยื่อนนี่ประมาณจักตัน ขนรถขนได้นี่ไหม
เอาหลายเอา3 ตัน
ขนได้3 ตันหมดนี่โอ้3 ตันนะครับรถคันนี้ว้ามีเขาให้ขนบ่บานนี่ <laughs> เต็มที่ครับ
เอายังบ่ถึงพระเจ้าหรอกน้อยน้อย
มันเป็นเข่าใหม่อยู่นะเข่ายัง
เออเขาไม่เยอะ
บ่ทันเต็มที่ ครับ
ยังมากยังมากขายกูละตั้นสองตั้น
โอ้
แต่ก็บรรจุใส่กลางมันก็ได้แหล้วสามกัน
ครับ
ครับเต็มที่ทางนี้ดีนะ
สดสดร้อนๆนะครับนี่เพิ่งเกี่ยวเสร็จก็มาขนไปเลย ได้ฟางด้วยแม่เกื้อหนุนกันดีจริงๆเอาเสียวไห้เอาไห้เดี๋ยวเจ้ากลับรถดิเดี๋ยวสิอันนกใส่ไห้
บ่เอาเนี่ย
เอาได้อยู่
ตัวนี้ผมมีต่ออันนี้ตัวนั้นจักสอบที่ตัวกระสอบใส่ทั้งดาบ
อึ๊บ ได้นะครับรอ เรียบร้อยเรียบร้อย
อ่า
ไปแล้ว ครับ โอ้นี่ น้องหมอก แบกเดี่ยวเลยนะครับนี่คือแข็งแรงมาก22 ปี100 กว่าปอนด์นะครับ ทหารหมอก ปลดประจำการมาก็ขยัน
แบกเด้อแบกเด้อ ค่อย
นี่ก็จะไปตากที่บ้านนะครับไม่ได้เอาไปลงสีแล้ว การเก็บเกี่ยวนะครับฤดูกาลเพิ่งเริ่มต้นนะครับ ข้าวเหนียวมีข้าวเหนียวกินก็ดีนะครับข้าวเหนียวแพงนะครับเมื่อ2 ปีที่แล้วนี่แพงมาก
เอานี่กัน
แตกข้าวแตก นี่ก็พามาชม ทุ่งนาอีกคลิปนะครับพรุ่งนี้ผมก็จะเกี่ยวข้าวแล้วนะครับที่นาพ่อนะครับแล้วก็ขนไปขายที่โรงสีนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องนิคมออนทัวร์ด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ